想いは寂寞の夜空に舞い上がり砕けたこの世界が形を変えるたびに守りたいものを壊して。
ครับพบกับผมเลเซอร์เล่นกับบอทตอนเล่นซอยนะครับกับคุณโอ้ช่างมันเถอะมันก็เพื่อนคนโนวานะครับเออนั่นแหละ
เออเออเพื่อนเราว่า
เพื่อนคนโนวานั่นแหละมาเริ่มกันต่อเลย
เนี่ยนี่เอ้ยอย่าให้ดูปืนคู่
อารมณ์มัน อารมณ์มันคากับมันติดมาเยอะไม่รู้วันนี้เรามายิงไก่เล่น ใช่ไหมคุณ
มัน
แกนออโต้
มายิงไก่เล่นหรือมาโดนไก่ยิง
มาโดนไก่ยิงครับ พอดีว่าผมรู้สึกว่า ใช้ crossbow แล้วรู้สึกยังไงไม่รู้ อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นะ
นั่น เออว่ะ crossbow มันไม่ดีสมคำล่ำลือจริง
เอื้อเอื้อ
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยบนบอทยิง
โดนยิงโดนยิงเลย
ไม่น่าใช้ crossbow เลย คุณแกนเกมเมอร์ครับอยู่ไหนครับ
อยู่รถไฟอะแถวรถไฟ
ตายแล้วหนึ่ง จุดดีอยู่ดี ตายซะทีเวนแก้แค้นซะด้วย ไหนวะใครยิง อ่าฮะโดนด้วยมึงอื้อ ตายแล้ว
เอื้อตีลังกา คือบอกแล้วแน่เกือบโลครับเห็นไหม
เออ ไหลไหล
เกือบเกียนได้ โชว์เทพไปแล้วเรา
จูลี่สวัสดีข้างหลัง
เนี่ย เออนำไปเลย เชิญน็อตเราเลย
เราเห็นบอทตรงนู้นข้างหลัง
เฮ้ย yes
โอ้โหไม่น่านอนเลยดู ไม่น่านอนเลยเมื่อกี้นี้
ไม่หลับ
นอนปุ๊บแล้วบอทมันยิงพอดีไง จะบอทละ
โอ้โดนระเบิดตัวเองตายเออ มันเก่งระดับไหนบอกนี้
นี่ระดับ hard นะไม่ใช่วิทยาลาน
ขนาดฮาร์ดจริงนี้
ทำไมถึงปรับ ระดับ hard ก็เพราะว่าผมอยากลอง crossbow เข้าใจป่ะ
โอเคเข้าใจ เข้าใจไม่เข้าใจเข้าใจ
เอ้าโห
ฮืออ่า
โอ้ยโดนยิงเออ
ไม่ปืนมายิงทีละ3 นัดเนี่ยจะแก้ไง
มันจะมีเขียนอยู่ว่ามันปืนมันยิงทีละสับนัดตายเลย
ไม่ก็ในเนื้อเรื่องมันมีเขียนว่ามันในเนื้อเรื่องเห็นมันยิงได้ตั้งหลายนัด
เนื้อเรื่องก็ส่วนเนื้อเรื่องอันนี้ก็ส่วนอันนี้มันไม่เกี่ยวกันอันนี้ เข้าใจป่ะ
ใช่ เข้าใจ
มันไม่เหมือนกับในเรื่อง
โอ้ยตายอีกแล้วอะไรวะ นี่กิโลเนี่ยดิ
วะอยู่ไหนวะ
ไม่กินแห้วอีกแล้ว กินแห้วอีกแล้ว
โอ้ย ฟันว่าวฟันว่าว บอทอยู่ไหนบอท ออกมายิงเล่นหน่อยเร็ว ออกมายิงเล่นหน่อยเร็ว อุ้ยไม่ยิงเล่นอย่างนี้
เรียกมันทำไม
เดี๋ยวเราจะ ยิงตูดแหก
ว้า
เฮ้ย
นึกว่า
เฮ้ยโอ้โหไม่ตายด้วย
ไม่โดนด้วยซ้ำ
ดูรีบมาดี โอเคช่วย
มาดิ นี่สไน สไนแต่งนี่เนาะเนี่ยปืนคู่เนี่ย ด้านหลังไฟเนี่ย
เออน่ะ
ในรถไฟมีตัวนึง
ไม่ตาย
ไม่โดนมากกว่า
ไม่โตมันหนีไปละ
เนี่ยเจอแล้ว
เข้าไปตายเลยสัส
เฮ้ยเพื่อน เอ้า สะ วิ่งไล่ตามเป้าหมายให้
เฮ้ยลองยูซี่บ้างดิ เอ๊ะยูซี่ปืนสวยยูรี่มาดี
โอเค
บอทมีปืนสวยเว้ย
โอ้ยมันยิงจากไหน
บอทหายไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ฝั่งนู้นหมดหรือเปล่า ว้าว
เออยูซี่ก็ดีเหมือนกันเออ
ข้างๆ
โดนฟัน
แก้แค้นให้แล้ว
สุดยอด
นี่บอดขวางทางเลย เอ้า
เฮ้ย
นอน
ผิดทาง ไม่ตายอึ๋ง เราใช้นี่ ใส่ไซเรนซะด้วย เฮ้ยอย่างเงียบดีเฮ้ย
อะไรจะให้พูดอะไรล่ะ
เจอยูริแล้วเจอยูริแล้ว
นี่อีก5ตัวชนะเอ้ยเอออีก5ตัวชนะ
เราขอล่อเราขอล่อ
อะไรตัวสุดท้ายของใครของมัน
เออ เราขอล่อที่
หาหาหานั่นนั่นฝั่งนู้น ตัวสุดท้ายอีก2ตัว2ตัว โอ้ปลาวืด
เจอหนึ่ง
นี่เดี๋ยวผมทีเสริม
เขารอ เออ ดู
เ
รออย่างนี้ดูดู
ฮ้ยเอาอะไรยิงอะรูปคนโดนอะไรอะ
ดูดูดูนี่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  ดูนะดูนะ
ต่อยมันเหรอ
อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดนเพื่อนเราตายใช่ป่ะนี่ดู
อือสโลว์
ปักท้อง เชือก ตุ้ม
ปักเรือ
โคตรเกรียนเลย
ไป
มีซ้ำด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่ม
เขาเจอใครแล้วยิงเจอใครแล้วยิงค่ายหมดเลยดีกว่าอย่างนี้
โอ้หมดนี้ก็เล่นเครียด
ระดับ hard veteran เลย
อืม
เมื่อกี้โคตรโคตรฮา ปักที่เต็มเต็ม
เออ
พอยัง
อย่าเพิ่งเริ่ม
เอาด่านถนัดดีกว่า
อย่า พึ่ง
อืม เนี่ยด่านถนัดเลย พร้อมแล้วบอกนะครับ
เอามาโอ้ชานี้แล้วเหรอ
มันถนัดอะ เจอใครยิงหมดเจอใครยิงเลยนะ
อ่า
ไม่มีทีมไม่มีอะไรทั้งนั้นฮอลลีวูด
เออแล้ว GTA V อ่ะน็อตมันจะลง PC วันที่13 เมษายน
ก็ไม่รู้
V ที่ไปไกลๆได้แบบตัว
ก็รอดูข่าวต่อไป ก็ไม่รู้มันบอกสเปคบอก
อืม
ราคามาแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สินะ คงใกล้ใกล้เร็วๆนี้แหละ เข้าใจป่ะ
มีแค่สองคนเองเนี่ย
อ้าวเฮ้ย กดผิด ลืมปรับบอท <laughs> มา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 
มาเรามายิงกัน
ดวลดวลมาดวลกันดีกว่า
ดวลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Cleared for contact.
เฮ้ยโอ้โห เล่นงี้เหรอ
ไปอยู่แถวรถเหลืองอะแน่จริงเข้ามา
เงียบกันทำไมครับ
เอ้าใช้เสียงดังเหรอ
ไหนรถเหลือง
รถเหลืองอะ
อยู่ตรงรถเหลืองแล้วเนี่ย
แถวรถเหลือง
อุ้ยค้าง
กระตุก เน็ตแหลก
ไหนวะ ก็แถวรถเหลืองอันนี้ไง
ไม่รู้จะระเบิดเล่นทำไม
อ่ะ เอ้ยใครเฟิร์สบัตรนั่นไง
เอ๊ ย่าปืนระเบิดเก็บละ แน่ แต่กระสุนไม่เหลือแล้วเพื่ออะไรครับ
เอ้ยโหอีกแล้ว ลูกซองป่ะเนี่ย
ปืนสั้น
ใช่มันแรงจังเลยวะ อ้าวเฮ้ย โหสามแล้วอะ
<laughs> รู้แล้วทำไม
สามแล้วอะ
เพื่ออะไรครับ โอ้ยระเบิด น็อต
โอ้ย
จะหมดแล้วเว้ย มันได้ยินเสียงวิ่งของน็อต ไปที่ไหนล่ะ10 นัดเหลือ10 นัด
ว่าตอนไหนวะ
อ่ะ
โอ้ย
นี่ลูกโม่คู่เว้ย
นุโมคู่ด้วย
จีเฮเขาเรียกอะไรรีเจน
เอือ headshot
อ่ะ
มาเลยนายยังนำเราอยู่ อ้าวให้ตก
เออตกตายเออ
แต่อย่างนี้มันใช้เวลาแล้วเนี่ยเวลาหากันอีก ปกติ
อ่ะ ไหนว่าใช้เวลา
นุโมคู่
เราใช้เหรอ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เออ พี่น่าจะเล่นด่านเล็ก
โอ้จะไฟไปฟันนั่นหน่อย
ๆต้องเงียบๆอ่ะไม่งั้นได้ยินอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ได้ยิน
นี่อย่างนี้ใช้เวลาเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
<laughs> มาจากไหน
อุตส่าห์มายืนรอตั้งนานแล้ว ทำไมฟันนี่ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ฟันไม่โดนเหรอ
เออ เฮ้อ เนี่ยใช้แผนเดียวกันนี่หว่า
โอ้ใช้ EMP ซะด้วยนะ
เอื้อ
ทำอะไรอ่ะ
วิ่งเล่นอยู่
นั่นสไน นี่เอาคอสโบไม่ได้ช่วยเลยเนี่ย
คอสโบ มันไปใช้เล่นหลายๆคนคอสโบ แต่อย่านอตนำแล้วโถเอ้ย
นำมาเท่ากัน
แกมเดียวนำอ่ะ
RPG RPG
ระยะเผาขน เนี่ยตอนนี้น็อตก็นำมา
เอื้อ
เอื้อ
ลองช็อต
เราก็ตาถั่ว จะเอามาทำไม UAB เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ฝั่งนู้นเห็นได้ว่าเราใช้ UAV
อ่ะ เหรอ เออ เออ
เอื้อ เฮ้ยโหดัก
<laughs> เห็นหัวอยู่เมื่อกี้ เฮ้ย ทำแบบแม็กเพย์กระโดดยิง โยเอาไม่เสร็จไปได้ โย วัฒนาจีนเปล่า
เกาะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ทำอะไรวะ
เพื่ออะไร
ต้องการอะไรครับ
เฮ้ยจะ จบเวลาแล้วเว้ย
ฮะ โอ้ยแพ้เลย
แอบแอบแอบ
เนอะ รู้ว่าอยู่แถวนี้ออกมาเซ
ออกไปแล้วไป
โจ
ที่ไหนวะ โอ้ย
ชนะเหรอ
นายอะ เราชนะ
เล่นเลเซอร์ชนะที่หนึ่ง
ดูเนี่ยคนหา วิ่งหนีวิ่งหนี
เนี่ยอุตส่าห์ไม่ยิงหันมาฟันเฉยเลย
วิ่งหนี วิ่งไม่โดน เชื่อ เดี๋ยวปรับแบบมีบอท
เราต่อไปเล่นกันบอทเนี่ย
ลืมปรับแบบมีบอท
โอ้ที่เพิ่งฆ่ากันได้9 10 กว่านาทีฆ่าได้9 ครั้งเนี่ย
ปรับไปมีบอทอันดับสุดท้ายแล้วอะ
ไปแล้วเหรอ
โอเคพร้อม พร้อมแล้ว
เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ
กดเลย
พร้อมแล้ว
อ้าว3 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
4 ทุ่มมั้ง นี่ปืนใหม่
มีบอทด้วย
ปืนเก่าเอามาอัปเกรดเฉยๆ
บอทดูกดแท็บ
เอ้ายิงกันหมดยิงต่างหากโอ้โห
ยิงกันเองครับ มันครับอย่างนี้ นี่เสียงปืนนั่น
เนี่ย
ยูริ
เริ่มมาตายเลย
นั่น
มันปืนมันกลปืนรัวเราปืนยิงเฮียนะ
น่าตายครับ เอ้ยโห
อ่ะ
เฮ้ยเธอนั่นโดนฟัน เฮ้ยรู้สึกว่า ปรับระดับยากสุดแล้วเรากากขึ้นทันทีเลย
รู้สึกว่าอะไร
นั่นไง บอทมันใช้โปรไว้เนี่ย
บอทมันเป็นบอท
เอ้ยโอ้โห
ว้า โอ้ เอเซอร์เรามาร่วมมือกันเถอะ
อยู่ไหนวะ
มาร่วมมือกันอย่ายิงเราก็เกิดเจอเราเราก็จะไม่ยิงนอสถ้าเกิดเราเจอนอส
ก็ไม่รู้ว่าอยู่คนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
ที่ไหนเลยครับพวกเราแผน
ใส่เกราะด้วย
นี่ จะโลแล้วเนี่ย
โอ้ยหืม
โอ้โห โดนยิงนัดเดียวตายเลยเฮ้ย
บอทยิงแม่นมากบอกให้บอกตรงเลย นั่นไง มาข้างหลังแบบไม่รู้ตัว นั่นไง
โอ้ปืนสั้นยังยิงง่ายกว่าใช้ปืนยาว
โอ้ เกิดตัดโอ้โหที่โลเลยตู้ <laughs> ที่โลเลยอะ UAV เหรอ
เอาเอาเอาอ่า
อืมเต็มเต็ม โอ้ย โดนสตัน เฮ้ยใครยิงวะ
โอ้โห น่าสะบัดเลย
โอ้ เต็ม
อ้าว
ใครวะเมื่อกี้นี้
ว่า
ยูริ
ไม่รู้ ไม่รู้เว้ย
เอา MP7 มาเล่นแล้ว
เห็นแล้วมัน เชโอ้
เออ กากกันทีเลย
อ้วคือหมุน
ยูริ
เดินอย่างนี้ อู้ อู้เพิ่งเดินก็ตายแล้ว
เกิดก็ตาย ด่านนี้เกิดมาตายแล้วเธอเฉพาะ
เออ อย่าอ้า ไปหันหลังบันทำไม
ขออีกตัวหนึ่งเธอขออีกตัวหนึ่ง
อ้า เออคอนโบยิง
โอ้
เออโดนคอนโบยิง
ใครเล่นฟ้าคายแถวนี้วะเออ ทางนี้ใช่ป่ะทางนี้ใช่ป่ะ เออ AP7 มันก็ดีเหมือนกันนะ
เออมันยิงก่อน
เออ โหบอทที่หนึ่งอะ
มันฆ่าผู้นี้ฆ่าดีหน่อย ตกน้ำ
เออ โอ้มันรู้ดีอ่ะ นั่น ตายเอาตายเอาเลยนะเราเนี่ย โอ้ไอยูริตายต่อหน้าโอ้
ว้า เอางั้น โอ้เด้งเข้าตัวเอง เออ ว้า
โทโมฮอคใครวะเออ
เออ ทมฮอกเราเอง
ก็ว่าอยู่ว่าบอทมันคงไม่ใช้โทโมฮอคหรอก เฮ้ยโอ้
โอ้แพ้โอ้มันใช้มีดฆ่าด้วย
ชามีค่าได้โหดมาก โอ้บอท
ฆ่าใครฆ่าบอดด้วยกันเอง ฆ่าเกาะเนี่ยนะ
โห อ่ะเอาหันหลังทำไมวะ
อ๋อหลัง
โอ้ฟันคอ
เออ
โอ้หันหลังแบบ
โอ้ฟันแล้ว โอ้ที่โล
ที่ห้าก็โอเค ก็จบแค่นี้แหละมามั่วๆรั่วๆแค่นี้แหละ พอ